โอ้โห คลิปนี้นะคะ บอกเลยว่าอิจฉามาก มีคนนะคะ รักคุณแล้วก็ต้องการโอกาสจากคุณค่ะ ซึ่งสิ่งที่แบบอาจารย์อิจฉาที่สุดนะ คืออะไรรู้ไหม เขาคือคนที่เป็นเนื้อคู่เราจริงๆด้วยนะคะ ก็แสดงว่าคุณเดี๋ยวโชคดีมากๆเลย มีบุญสัมพันธ์มากๆนะคะ ที่มาเจอคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์สาธุท้ายคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าสาธุอะไรนะ แต่ที่รู้เนี่ยคือบอกเลยว่าเนื้อคู่ของคุณนะคะกำลังจะเข้ามาขอโอกาสคุณ แต่ว่าตอนนี้นะ สิ่งที่เขาทำอยู่นะคะ คือการเข้ามาส่องคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลมีเดียหรือชีวิตของคุณเนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้ขึ้นชัดเจนในไพ่ว่า เออ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขากับเราเนี่ยจะเคยเป็นแฟนเก่ากันหรือเปล่า อันนี้บาร์บี้ไม่รู้นะคะ มันมีได้ทั้งคนใหม่คนเก่า เพราะมันไม่ได้ขึ้นชัด แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยบาร์บี้มองว่าคนที่เขาอยากจะมาขอโอกาสขอความรักจากคุณเนี่ย เขาน่าจะเคยผ่านสถานการณ์ความรักสามเศร้านะคะ เท่าที่เซนส์ของอาจารย์บอกนะคะ คือหนึ่งเขาน่าจะ เอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะ เคยผ่านการมีครอบครัวมานะคะ หรือตอนที่เขาเจอคุณเนี่ยเขาอาจจะเคยเป็นแฟนเก่าคุณ แล้วก็เคยแบบมีครอบครัว และสุดท้ายเนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันไปต่อไม่ได้นะคะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเออมันอยากกลับเข้ามาคุยอีกครั้ง อยากคุยกับคุณให้มันรู้เรื่องนะคะ หรืออีกในนึงเนี่ยเขาอาจจะมีความสัมพันธ์แต่งงานอยู่ณตอนนี้ แต่เขาอาจจะยังรู้สึกว่าเออเขาไม่มีความสุข เขาอยากที่จะเจอคู่แท้ของเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะ คืออาจารย์ไม่ได้บอกหรือสนับสนุนให้แบบคนที่แบบเอออยากจะมีชู้หรือมีใครนะคะ แต่ว่าการที่เราแต่งงานกับใครสักคนเนาะ มันไม่จำเป็นหรือมันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเฮ้ยคนคนนี้คือคู่เราไปตลอดชีวิต เพราะอะไร เพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่าคนคนนี้คือจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตหรือเปล่า หรือการตัดสินใจของเราณวันนี้มันคือการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือเปล่า เพราะบางคนน่ะถูกแรงผลักแรง drive ด้วยกรรมอย่างเงี้ยค่ะบางทีณวันณตอนนั้นนะคะ มันเป็นเรื่องลึกทางจิตวิญญาณแหละนะคะ ซึ่งใครหลายๆคนที่ศึกษาทางจิตวิญญาณ หรือว่ามาในในในเวนี้อะค่ะ จะเข้าใจเนาะ ซึ่งอาจารย์ก็ไม่ได้แค่ดูดวง ก็คือจะสอนเรื่องของจิตวิญญาณ แล้วก็เรื่องจิตวิทยาด้วย จิตวิญญาณจิตวิทยาก็ต่างกันนะคะ ดังนั้นสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า ตัวคุณเองอะค่ะ อาจจะ เอ่อ มันลึกอะมันลึกเดี๋ยวอาจจะขอคิดคำพูดนิดนึงตัวของคุณนะคะ อาจจะพลังงานแบบณวันณวันนั้นนะคะ ที่คุณเลือกคู่ของคุณเนี่ย อาจจะพลังงานไม่ดีนะคะ พลังงานไม่สูงอะถ้าภาษาจิตวิญญาณเขาเรียกว่า high vibration นะคะ ดังนั้นเราสังเกตตัวเราเองเนาะว่าเคยมีไหมนะ อาจจะเป็นเมื่อก่อนหรือณตอนนี้ทุกคนเป็นอยู่ก็ได้นะคะ เคยมีไหมที่เรารู้สึกว่าตัวเราเนี่ย พลังงานของเราเนี่ยมันมันไม่แบบ ไม่คลีนเลย พลังงานของเราเนี่ยดึงดูดแต่คนเจ้าชู้ ดึงดูดแต่คนมีเจ้าของแล้ว ดึงดูดแต่คนแบบ ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยค่ะ ก็คือว่าถ้าเราดึงดูดแบบไหนอะค่ะ ให้เราเช็คตัวเราก่อนเลยว่าเรามีจุดข้อบกพร่องเรื่องอะไรเนาะ เพราะว่าเราจะดึงดูดคนที่ศีลเสมอกัน เออ เราดูคนรอบๆข้างของเราก็ได้ค่ะ อันนี้อาจารย์บอกคร่าวๆว่าเราเราเจอคนดีแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรายังเจอคนไม่ดีอยู่แสดงว่าตัวของเราเนี่ยจะต้องปรับนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ลึกมากนะ มันต้องปรึกษาส่วนตัวนะคะ แอดไซน์ข้างบนถึงจะเข้าใจจุดนี้นะคะ แต่ว่าบอกคร่าวๆว่า เราดึงดูดแบบไหนมาเราก็จะได้สิ่งนั้น แต่ณวันนี้นะคะ คือเขาอาจจะเป็นคนที่เคยทำให้คุณเสียใจก็ได้นะ แล้วก็อาจจะรู้สึกว่า เออ เหมือนตัวเขาเนี่ยเลือกคนผิดนะคะ เขาอะรู้สึกนะว่า คู่ที่เขาเคยคบหรือว่าประสบการณ์ที่เขาเคยแต่งงานหรือเคยพลาดมาเนี่ย เขารู้สึกว่า เขาเคยมีความผิดพลาดในชีวิต แล้วณวันเนี้ยคือเหมือนเขาเพิ่งตื่นรู้อะค่ะนะคะ เขาอาจจะพัฒนาตัวเองแล้วเขาเพิ่งตื่นรู้มี high vibration แล้ว เขาเลยเหมือนแบบอยากคุยกับคุณนะคะ เขาอาจจะเคยเจอคุณหรือไม่เคยเจอก็ไม่รู้อะมันยังไม่ขึ้นพลังงานชัดเจนว่าเป็นคนเก่าอย่างที่บอก แต่เขารู้แน่แล้วว่า เออ เขาอยากสร้างครอบครัวกับคนที่ใช่จริงๆนะคะ ซึ่งมันก็คือตัวคุณนะคะ แต่อันดับแรกเลยอ่ะ เขาเข้ามาส่องคุณก่อนนะ ตอนนี้เออคุณลองสังเกตสิ่งรอบข้างดูว่ามีแฟนเก่าคุณหรือว่าคนที่เคยทำให้คุณเสียใจคนคุยเก่า หรืออาจจะไม่ใช่คนเก่าคนใหม่ๆก็ได้ มีใครที่คอยมาสืบมาเสาะมาส่องเราบ้างไหมอะช่วงนี้เขาก็จะเริ่มจากการที่เข้ามาส่องคุณก่อนนะคะ เอ่อแล้วก็เริ่มจากการทักทายนะคะ เริ่มจากการพูดคุยกันนะ อยากจะกลับเข้ามาขอโอกาสขอความรักหรือว่าอยากจะเข้ามาทำดีด้วยนะคะ ก็ลองดูเนาะแต่ก็ยังไม่ได้บอกนะว่าไพ่ก็ยังไม่ได้บอกว่าเออเข้ามาเนียนๆหรือมาในสถานะไหน เพียงแต่ว่าเขาจะเริ่มจากการส่องนะคะ ลองลงมาเขาก็จะเริ่มจากการคุยอ่ะลองนึกดูละกันว่า เอ่อเรื่องราวที่อาจารย์พูดเนี่ยมันมันพอจะคลับคล้ายคลับคลาใครบ้างไหมนะคะ เดี๋ยวจะสลับไพ่ต่อละกันนะคะ เพื่อที่จะ เช็คข้อมูลรู้ว่าคนคนนี้คือใครนะเออบาร์บี้มองว่าเขาน่าจะเป็นคนไกลนะคะ ต่างชาติต่างประเทศหรือไม่ก็เป็นคนที่ไม่ได้อยู่แบบ ที่เดียวกับคุณน่ะนะคะ ก็ต้องแบบมีการเดินทางมาเจอกันอะไรประมาณนั้นด้วยนะคะ มาดูกันต่อค่ะว่าอ่าเขาจะทำยังไงต่อนะคะ เขาจะทำยังไงต่อ แต่ที่รู้เนี่ยเขาเริ่มรักคุณหรือว่าเริ่มชอบคุณแล้วแหละนะคะ Page of Pentacles บี้ว่าเขาจะไม่ได้รุกหนักนะคะ เขาจะเข้ามาแบบ เอ่อ เรื่อยๆ เข้ามา มีมีเกณฑ์เป็นคนเก่านะ มีเกณฑ์เป็นคนเก่า เขาจะเข้ามาดูสถานการณ์ เข้าลองลองเช็คดูนะคะ โอ้ my god เหมือนเป็นคนเก่าที่เขาเคยไปเลือกคนอื่นไหม เพราะว่ามันขึ้นมาเป็นพลังงานของแบบรักสามเศร้าแบบเหมือนเป็น feel แบบ เขาน่าจะเคยคุยกับคุณนะ อาจจะเป็นคนคุยแต่ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วเขาเหมือนไปตัดสินใจเลือกคนอื่น และสุดท้ายคนอื่นมันมันพลาดมันไม่ดีเท่าคุณนะแล้วก็เหมือนแบบอยากจะกลับมาอีกครั้งพอขึ้นเป็น Queen of Swords อะค่ะ คือพอเปิดไพ่รอบเนี้ย อาจารย์ค่อนข้างมั่นใจว่ามีโอกาสที่จะเป็นคนเก่าแบบเหมือนเขาตัดสินใจพลาดไปเลือกคนอื่น แล้วเหมือนเขาแบบ realize หรือเขามารู้ตัวอีกทีว่าคุณเป็นคู่เขาอะนะคะ เอ่อการที่คุณจะให้อภัยเขาหรือไม่ให้อภัยเขานะมันเป็นเรื่องของคุณนะ คุณก็ตัดสินใจเอาเอง เพราะว่ามันเป็นการอ่านโดยรวมนะคะ ก็ลองดูละกันนะ เหมือนแบบมันน่าจะมีปากเสียงมีการทะเลาะกันจบกันไม่สวยกันไปนะคะ แล้วก็เหมือนเขาดูไม่ค่อยกล้าที่จะเข้ามาหาคุณสักเท่าไหร่อ่ะ เหมือนคุณน่าจะ เออเจ็บ เหมือนเขารู้ตัวว่าเจ้าชู้อ่ะ เออ พอขึ้นมาเหมือนแบบว่าคนคบซ้อนคนเจ้าชู้เคยทำให้คุณเจ็บและเสียใจนะคะ แล้วคุณเองอาจจะไม่ได้ต้อนรับเขาเหมือนเดิม เขาเลยอาจจะแบบว่า เออเริ่มจากการมาส่อง แล้วก็มาดูท่าทีดูลาดเลาคุณก่อนนะคะ ขึ้นไพ่ The Sun อะนะ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ อยากกลับมาขอโอกาส แต่รู้สึกว่าคุณน่าจะตั้งดาบใส่เขา คุณน่าจะเหมือนแบบ ก็ทำเขาเจ็บอะเนาะ เออ จะทำยังไง คุณน่าจะแบบอาจจะไม่ได้ต้อนรับเขาเหมือนเดิม เขาเลยเหมือนเขาต้องการ ดูว่าคุณยังจะพอที่จะให้โอกาสเขาได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ขอพลังงานหน่อยค่ะ King of Wands High Hierophant เสียดายนะ โอ้ยคนเก่าแน่เลยนะคะ เขาเสียดายคุณนะ อาจก็คือเขาจะเข้ามาแบบยังไม่ได้ไม่ได้เปิดเปิดโจ่งแจ้งว่า เอ้ยเธอแบบฉันเข้ามาจีบเธอนะ ฉันขอโอกาสเธออีกรอบหนึ่งบี้ว่าเขายังไม่น่าจะกล้านะคะ เขาน่าจะเปิดประเด็นโดยการแบบว่า เออ เป็นไงสบายดีไหม อาจจะเรื่องงานนะคะ เราเราขายของสมมุติเราขายของใน TikTok ก็สั่งของหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยขึ้นไพ่เรื่องงานนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบเคยทำงานสายเดียวกัน เป็นที่ทำงานด้วยกัน หรืออาจจะเคยเรียนด้วยกันนะคะ เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ <laughs> ร้องเพลงกล้าร้องเนาะ คือมันเป็น feel นั้น มันเป็น feel แบบว่า เธอสบายดีไหม แบบ เออ เออ แบบทักก่อน ดูลาดเลาก่อน อะไรอย่างเงี้ย ดูเหมือนนางกลัวนะ ว่าคุณน่ะจะแบบด่ากลับไป หรือว่าจะทำแบบ reaction แบบ แบบอะไรอ่ะเออว่ากลับมาทำไมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบคือทำเขาไว้เยอะเนี่ยเป็นคนเก่าแน่ๆนะคะฉันคิดว่าเป็นคนเก่าอย่างแน่นอนนะคะ ที่อยากจะกลับเข้ามาขอคืนดีแล้วก็จริงจังด้วยรอบนี้นะคะและดันเป็นคู่กันด้วยนะแต่ไม่ใช่แฟนเก่าทุกคนจะเป็นคู่คุณนะคะลองเช็คพลังงานดูก่อนทักมาลองเช็คพลังงานดูก่อนอาจารย์ดูคู่ให้ได้หมดคู่กรรมคู่เวร twin flame soulmate ฉันรู้หมดดังนั้น ถ้าเป็นคู่กรรม แสดงว่าเธอก็ดึงคนเก่าที่เป็นเวรกรรมกลับมาดังนั้นพิจารณาดีๆนะคะ แต่เขาเนี่ยอยากกลับมาแน่นอนลองสังเกตชีวิตตัวเองนะตอนนี้ดูว่ามีใครป้วนเปี้ยนไหมนะคะใครที่อยู่ในตอตอไปดู อี พี สองได้เลยนี่คือ อี พี หนึ่งนะคะไปดู อี พี สองต่อได้เลยนะคะ อ่ะมาต่อนะคะ อี พี ที่สองในตอตอนะ เอ่อมาดูกันว่า แล้วพอนางป้วนเปี้ยนเสร็จนางทักมาเสร็จแล้วนางจะทำยังไงต่อนะคะเออดูอย่างนี้ดีกว่าว่าเขาไปเลือกคนอื่นแล้วเป็นยังไงเออเขาไปเลือกคนอื่นแล้วเป็นยังไงทำไมถึงอยากกลับมาหาฉันเออ ดูสิ เขาไปเลือกคนอื่นแล้วมันเป็นยังไงคะมันถึงอยากกลับมาหาเรา อ๋อก็คือเหมือนเป็นฟิลหลงอะช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงแบบ เขาอาจจะรู้สึกแบบว่าเอ้ยคนนั้นมันร้อนแรงมันลุ่มหลงอะนะณณวันนั้นนะคะอย่าเพิ่งโมโมโหนะอย่าเพิ่งโมโหนะปิดปิดหน้าจอแบบอาจารย์แบบรับไม่ได้แบบเขาไปรักกันหรอมันเป็นช่วงแรกช่วงหลงหลงเนาะแล้วก็ อ่ะขอพูดอาจจะสะเทือนความรู้สึกนิดนึงเนาะ เขาอะรู้สึกรักฝั่งนั้นมากกว่าณวันนั้นเออใจเย็นแล้วก็เรื่องสิบแปดบวกเรื่องเซ็กเรื่องแซบนะคะ ลุ่มหลงแหละแล้วก็แบบเออคนทางนั้นน่ะนะคะคนที่เขาไปเลือกนะที่เขาแบบไม่ชัดเจนกับคุณหรือว่าเขาทิ้งครอบครัวไปหรือเขาแบบ เออเลือกที่จะทิ้งคุณไปอะค่ะ เขารู้สึกทางนั้นมันหวือหวากว่าเออคุณก็ต้องยอมรับว่าทางนั้นอาจจะมีจิตวิทยากว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ เอาจริงๆนะ ถ้าอาจารย์พูดตรงๆนะคะในฐานะที่แบบเอาเรื่องจิตวิทยาละกันเออไม่จิตวิญญาณและจิตวิทยานะ คุณอาจจะรักเขามากเกินไปคุณก็ดีเกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ทางนั้นเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนดีแต่ว่าเขาอาจจะแซบอ่ะเราเราบอกว่าอาจารย์เราก็แซบแต่ประเด็นคือ เราแซบแต่แต่ว่าเราอาจจะไม่มีวิธีการในการแบบปั่นหัวไงเออฝั่งนู้นเนี่ยเขาปั่นหัวเก่งกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเรียนจิตวิทยาเพิ่มเติมเนาะ ซึ่งเขาอะรู้สึกว่าเขาอะจะต้องท้าทายกว่าอาจจะเป็นของใหม่ก็ได้เออที่เขาจะต้อง มี mission อะไรอย่างเงี้ยทำไมคนเราถึงชอบเล่นเกมล่ะเพราะว่าเกมมันมีด่านต่อไป ให้เราต้องฝ่าใช่ไหม เราเองอาจจะคบเขามานานแล้วมันอาจจะรู้สึกแบบเออมันจุดอิ่มตัวมันอาจจะรู้จักกันมากพอแล้วหรือเราอาจจะเป็นคนที่รักจริงเปิดเผยเออไม่ใช่ว่าเราไม่ดีไม่แซ่บแต่เราอาจจะแบบเปิดเผยแล้วเรื่องเซ็กเราอาจจะเขาอาจจะรู้ทางเราหมดแล้วแต่ว่าอันนี้ของใหม่มันก็ต้องตื่นเต้นกว่าเขาก็รู้สึกว่าเขามีความหวือหวาความอยาก อยากฝ่าด่านทางนู้นมากกว่ามีการโดนปั่นหัวมากกว่ามันเลยทำให้ตัวเขาเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาน่าจะรักฝั่งนู้นมากกว่าเขาเลยเลือกที่จะทิ้งคุณไปอะไรเป็น feel นั้นนะอันนี้คือเหตุผลนะอ่าแล้วแล้วพอหลังจากที่เขาทิ้งเราไปเสร็จแล้วอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงแบบรีบนะคะกลับ ฝั่งมาแทบจะไม่ทันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ โอ้ยฉันเหนื่อย เดี๋ยวฉันลุ้นไงฉันลุ้นแทนพวกเธอว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นถ้าใครที่ตรงอ่ะคอมเมนต์ให้บาร์บี้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้บาร์บี้ด้วยนะคะว่าเออพลังงานมันตรงนะ อ่ะแล้วทำไมเขาถึงแบบ กลับฝั่งแบบแทบจะไม่ทันนะใครอยากดูแบบนี้ให้เลือกแบบอัดคลิปวิดีโอนะคะให้เลือกแบบอัดคลิปวิดีโอนะคะหลังไมค์ได้เลยเป็นดวงของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ฮู้มา ทำไมเขากลับแทบไม่ทันเพราะว่าคือบี้มองว่า เขาอาจจะ เหมือนคนคนนี้เขาอาจจะ มีภาพในหัวนะคะคือหมายถึงคนของคุณนะเขาอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ เขาอาจจะมีภาพในหัวอยู่แล้วว่าเขาต้องการคนดีอะฉันรักคนดีแต่ฉันก็แพ้ความตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยเขาน่าจะมีแบบ mindset ของเขาคนของคุณนะเขาน่าจะรู้ว่าเออเขาชอบคนป ปฏิบัติอะไรวะภาษาไทย ปฏิบัติพัดหวีชอบคนที่เป็นแม่ของลูกชอบคนที่แบบ อาจจะทำงานบ้านหรือแบบดูแลเขา support เขาได้อะคนของคุณน่ะเขาชอบความรักสบายไง ทีเนี้ยคือเหมือนแบบคนคนนั้นน่ะที่ไปอ่ะไปอยู่ด้วยอ่ะคือแรกๆมันตื่นเต้นมันหลงมันมันรู้สึกมองข้ามตรงนั้นออกไปหมดเลยถูกปะ ว่าแบบเอออยู่กันแล้วมัน คือช่วง honeymoon period อะทุกคนช่วงแบบว่า อะไรมันก็ดีขี้ขี้ก็หอมตดก็หอมอะเออแต่พอมันอยู่ในชีวิตจริงแล้วอะคือคนของคุณอะก็จะรู้สึกว่า แล้วยังไงสวยอะสวยแล้วยังไงเซ็กดีอะไรอย่างเงี้ยดีแล้วยังไงแต่แต่มันไม่มีประโยชน์อะตรงที่แบบว่าเอามาเป็นครอบครัวมันก็ ยากอะคือดูแลก็ไม่ดูแลหรือบางทีเขาเองอะตัวคนกลางของคุณนะคนของคุณเนี่ยเขาอาจจะต้องไปดูแลผู้หญิงคนนั้นหรือผู้ชายคนนั้นด้วยซ้ำคือมันรู้สึกว่าชีวิตที่พอมันเป็นชีวิตจริงอะค่ะ อยู่ด้วยแล้วมันลำบากอะมันไม่ได้สบายแบบที่เขาอยู่กับคุณแบบเออคุณอาจจะดูแลเขาดีอะคุณอาจจะไม่ได้แบบแซ่บขนาดนั้นอะ แต่ว่าคุณดูแลเขาดีแต่พอมันเป็นชีวิตจริงปุ๊บฝั่งนู้นน่ะดูเหมือนแบบเขาต้องเหนื่อยอ่ะเขาต้องพยายามแล้วมันแบบคนเรามันพยายามได้แค่ช่วงแรกพอเหมือนแบบอยู่ด้วยกันไปเริ่มเบื่อเริ่มรู้นิสัยกันเริ่ม หมดความท้าทายแล้วมันก็เหมือนแบบจะทำไปทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขามองหามันไม่ได้ตอบโจทย์เออคนที่เขามองหามันคือการมองหาความจริงจังเนาะแม่ของลูกพ่อของลูกคนที่ดูแลเขาได้แต่ว่าคนนี้ไม่ได้ดูแลอะไรเขาเลยอันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกเนาะ แล้วยังไงต่อคะทำไมถึงเลือกที่จะกลับมาหาเราอ่ะลองดูเป็นพิจารณาในการตัดสินใจดูแล้วกันนะคะทุกคนนะ ทำไมหรอ ทำไมเขาถึงตัดสินใจ อ๋อเพราะเขาอะรู้สึกว่าฝั่งนู้นอาจจะไม่ได้หยุดที่เขาอย่างเดียวด้วยอะคือเขารู้สึกว่า บางคนมีลูกด้วยกันน่ะมันก็รู้สึกคิดถึงลูกแล้วก็เหมือนแบบคิดถึงครอบครัวคิดถึงแบบในสิ่งที่ทิ้งมาอะหลักๆเลยถ้าใครมีลูกด้วยกันนะคือเขาคิดถึงลูกและเขารู้สึกว่าแบบการที่เขาเลิกกับคุณไปอะ คือเขาไม่ได้เจอลูกอะไรอย่างเงี้ย หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบ ฝั่งนู้นน่าจะน่าจะไม่ได้หยุดที่เขาอ่ะบี้มีความรู้สึกว่า เหมือนเอาแต่ใจแล้วก็เรียกร้องแล้วก็เหมือนแบบเขาต้องเหนื่อยต้องพยายามเหมือนเหมือนพลังงานมันสลับกันอ่ะเหมือนตอนที่เขาอยู่กับคุณคุณอาจจะคอยดูแลเขาเอาใจเขา treat เขาดีอะไรอย่างเงี้ยแต่กับ พอเขาไปอยู่ทางนู้นน่ะคือทางนู้นน่ะกับกับทำไม่ดีกับเขาอ่ะคือเหมือนพลังงานมันสลับ ตอนที่เขาอยู่กับคุณคุณเป็นฝ่ายรับพลังงานลบๆใช่ไหมรับความเอาแต่ใจเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีอ่ะมันไม่ได้มีใครอ่ะที่เข้าใจในตัวเขาหรือว่า มันไม่ได้มีใครที่รับในสิ่งที่เขาเป็นได้เหมือนคุณอ่ะ คือคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่ารับในสิ่งที่เขาเป็นได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าเขาจะชั่วจะเลวทรามจะ เอาแต่ใจจะอะไรจะนอกใจจะอะไรอย่างเงี้ยคือคนน่ะคุณเป็นคนที่รับเขาได้ในทุกมิตินะไม่ว่าจะด้านดีด้านร้ายแต่กับคนคนคนนั้นน่ะที่เขาไปคบด้วยอ่ะ คือนอกจากรับในสิ่งที่เขาเป็นไม่ได้เขายังไม่ได้เป็นตัวของตัวเองแล้วเขายังจะต้องไปพรีทฝั่งนู้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเก็ตใช่ไหม อ่ามาดูซิว่าแล้วคุณควรทำยังไงอะถ้าเขาทักมาหรือยังไงเนี่ยคุณควรทำยังไงเนาะแต่ถ้าคุณเองอะอยากที่จะได้คนนี้จริงๆนะบาร์บี้แนะนำว่าให้คุณอะแก้กรรมความรักระหว่างคุณกับเขาแล้วความรักของคุณจะ smooth มากขึ้นเพราะเท่าที่บาร์บี้เห็นแล้วอะเขากับคุณยังไงก็เป็นคู่กันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าที่มันไม่ลงตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นกรรมของอีกคนแล้วกรรมของอีกคนนะคะ หลายคู่อ่ะจะเลิกกันบ่อยมากแล้วคือแบบพอแก้กรรมไป หายไปเลยจ้า แล้วก็แบบว่าพออัปเดตอีกทีนึงคือชีวิตคู่ดีแล้ว เออ สุดท้ายไม่เลิกกันอย่างเงี้ย คือบี้ก็ไม่ได้สนับสนุนให้ใครเลิกกันนะคะ ถ้ามันสามารถที่จะประนีประนอมได้ แล้วยิ่งเป็นคู่กันแบบนี้ได้เนี่ย ก็จะยิ่งดีนะคะ ก็จะทำให้ความรักเนี่ยราบรื่นมากขึ้นนะคะ คุณควรทำยังไงใช่ไหม โอ้เอาจริงๆคุณก็คงไม่กล้าที่จะไว้ใจเขาเหมือนเดิมเนาะ คุณก็คงจะแบบว่ายังมีบาดแผลแล้วก็รู้สึกว่าคบกับเขาแล้วมันเหนื่อยอ่ะ เออ เขาอาจจะรู้สึกว่าคบกับคุณแล้วเขาสบาย แต่คุณน่ะเหนื่อยนะ เวลาคบกับเขาอะนะคะ ก็ เอ่อ ทำยังไงหรอ อันนี้มันไพ่ไม่ได้บอกเลยว่าคุณ อยากจะกลับหรือไม่กลับอะ แต่ว่าคือหลายๆคนเห็นแก่ความเป็นครอบครัวอยู่อะค่ะ คือเอางี้นะ บี้ก็พูดตามไพ่บอกละกัน ถ้าคุณรู้สึกว่า พอลูกอะเพื่อลูกหรือคุณมีธุรกิจหรือถ้าคุณเวทน้ำหนักแล้วมันกลับมาแล้วมันมีเรื่องของไม่ใช่แค่ความรู้สึกอะแต่มันเป็นเรื่องของแบบลูก เรื่องของธุรกิจเรื่องของปัจจัยหลายๆอย่าง แล้วมันคุ้มค่าที่จะกลับอะก็กลับ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณไม่ไหวแล้วคุณอยู่คนเดียวสบายใจกว่าแล้ว แล้วคุณสามารถหาคนใหม่ได้ดีกว่าค่ะไพ่ก็อยากจะแนะนำให้คุณเดินหน้า อันนี้มันแล้วแต่คู่เนาะว่า ระหว่างเวทน้ำหนักเนอะว่าคุณผูกพันกันไปลึกมากแค่ไหนคุณมีภาระร่วมกันมากแค่ไหนคุณมีลูกกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองดูระหว่างหาใหม่กับกลับมาอันเดิมอันไหนมันชั่งน้ำหนักแล้วมันโอเคกว่ากัน แต่ถ้าสมมติตัดสินใจไม่ได้จริงๆก็ลองปรึกษาได้นะคะ หลังไมค์ดูนะคะ โอเคไว้เจอกันค่ะทุกคนถ้าอยากให้เขากลับมาพิมพ์สาธุห้าห้าห้านะคะ แล้วก็ตัดสินใจเอาเองว่าอยากจะกลับหรือไม่กลับนะคะบ๊ายบายค่ะ